อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ บ่ายสี่โมงของวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนหกหกค่ะ เบิ่งลูกสาวกับลูกชายหยอกกันค่ะพี่น้อง พี่กับน้องนี่เขาก็กลายเป็นแฟนกันแล้วเด้ค่ะ อีกสิบกว่าวันเอิ้นขวัญก็จะคลอดแล้วนะคะ พี่จันนี่น้องเอิ้นขวัญ <laughs> คนนี้พี่จันนี่ค่ะ คนนี้น้องเอิ้นขวัญค่ะ พี่จันนี่กับน้องเอิ้นขวัญ ตุ้ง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 ชึงตุ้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 งชึงตุ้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 งแช่ตุ้ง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 แช่ตุ้ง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 แช่เอิ้นขวัญนี่ชอบเพลงตุ้งแช่นะคะ สังเกตหางนะคะ ตุ้งแช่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 เอาสวัสดี เอฟ ซี กัน นี่ค่ะหนูท้องอยู่นะคะ หนูท้องได้เดือนกว่าแล้วดูท้องหนูนะคะ อยู่นะคะ แต่ยังไม่ทราบว่ามีกี่ตัวนะคะ ตุ้งแช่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  หนูท้องได้เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ดูพุงนะคะ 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 อาหารวันนี้ก็เป็นอกไก่ อกไก่ใส่อาหารเม็ดด้วย ใส่ก๋วยจั๊บให้ด้วย <laughs> เบิ่งพุงกับพี่น้อง เพิ่นท้องได้เดือนกว่าแล้วจ้ะ กำหนด กำหนดออกลูกวันที่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมค่ะ ตุ้ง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 แช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ จ๊ะเอ แม่ถ่ายคลิปไว้ให้นะ ไว้ดูนะ ตอนลูกโตนะ ไว้ดูตอนลูกโตนะ เบิ่งพุงค่ะพี่น้อง ดูนม สิบเต้า เหลือแปดเต้าใหญ่ คนนี้พี่จอนนี่เป็นคุณพ่อ คนนี้น้องเอิ้นขวัญเป็นคุณแม่นะคะ กำหนดคลอดวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมจ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย